สวัสดีครับ ผมวรวุฒินะครับแอดมินเพจที่ดินสวยสุพรรณบุรีนะครับหรือขายที่ดินสุพรรณบุรีนะครับ วันนี้นะครับผมพาทุกท่านนะครับ มาอยู่ที่ถนนหมายเลข 3306 นะครับ เอาละ พามาดูแปลง ใหม่ของเรานะครับ เดี๋ยวขออนุญาต กลับกล้องเลย จะได้ดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ ถนนเส้นนี้นะครับ เป็นถนนหมายเลข 3306 นะครับ ที่จะวิ่งไปที่พนมทวนกับกรุงเทพ หรือ ไปเหล่าขวัญก็ได้นะครับ ทางด้านซ้ายมือนี่จะไปโรงพยาบาลเหล่าขวัญนะครับ ส่วนทางด้านหน้าเราเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของหมวดการทางเหล่าขวัญนะครับ ก็สำหรับใครที่แวะมาทางนี้นะครับ แล้วอยากเข้าห้องน้ำก็สามารถที่จะมาเข้าห้องน้ำที่หมวดการทางเหล่าขวัญได้นะครับ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ นี่ถนนใหม่สวยๆเลยนะครับ ที่ดินของเรานะครับอยู่ในซอยที่ติดกับ หมวดการทางเหล่าขวัญเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูว่า ที่ดินเป็นยังไงบ้างนะครับ เริ่มจากถนนซอยด้านหน้าก่อนนะครับ เป็นหินคุกนะครับ กว้าง 6 เมตร ยาวตลอดแนวเลย รถกระบะ 2 คันนี่สวนกันได้สบายๆเลยนะครับ แล้วก็ วิวครับนี่ เห็นไหมครับนี่ซูมให้ดู ตรงนี้จะเป็นวิวภูเขาสวยๆเลยนะครับ เพราะว่าด้านหลังที่เห็นเนี่ยเป็นภูเขาของอู่ทองนะครับ ตรงเนี้ยมันติดกับอู่ทองเลยนะครับ ใครได้ที่ดินแปลงนี้ไปก็เลยอู่ทองมานิดหน่อยนะครับ เห็นทางด้านซ้ายมือไหมครับ ทางด้านซ้ายมือเนี่ยเขาก็จะปลูกอ้อยกันนะครับ ปลูกอ้อยเนี่ยหมายความว่าอะไร หมายความว่าที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินดอนนะครับ คือเป็นที่สูงนะครับ ถ้าปลูกอ้อยได้เนี่ยคือที่สูง ปลูกมันเนี่ยเป็นที่สูงนะครับ ถ้าเป็นพืชอย่างอื่นเนี่ยก็อาจจะบอกไม่ได้ว่าที่เป็นดอนไม่ดอนนะครับ อันนี้คร่าวๆก่อน เอาแล้วนะครับ แล้วตอนนี้ผมพาทุกท่านนะครับ เข้ามาอยู่ในซอยของที่ดินโครงการนี้แล้วนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับ แปลงอ้อยเนี่ยที่ว่าเป็นที่ดินดอนแล้วนะครับ ถนนเนี่ยสูงกว่าแปลงอ้อยอีก สูงกว่าแปลงอ้อยราวๆเกือบ2 ฟุตเลยนะครับ แล้วก็เนี่ยครับข้างหน้านี่เป็นถนนกว้าง6เลนนะครับ ส่วนที่เรานี่ ครับ ที่เราเนี่ยสูงกว่าถนนนี่เข้าไปอีก ประมาณเกือบฟุตเลย ฉะนั้นเนี่ย ที่ดินแปลงนี้จะสูงกว่าแปลงอ้อยอีกนะครับผม เท่ากับว่าที่ดินเนี่ยเป็นที่ที่ถมแล้วทั้งแปลงเลยขนาด 8 ไร่ 2 งาน 14 วานะครับ ดูเทียบกับที่ดินแปลงข้างเคียงก็ได้ครับ ของเขานี่ลุ่มเลยไหมฮะ เนี่ย ของเรานี่เป็นสันดอนสูงขึ้นมาเลยนะครับ แล้วตอนนี้นะครับ เรายืนอยู่ที่หน้าแปลงแล้วเนี่ย เริ่มต้นตั้งแต่เนี่ยครับ ต้นสะเดาที่ผมชี้นะครับ เนี่ยเราจะมีหลัก หมุดปูนอยู่เห็นไหมครับ แล้วก็ ยิงตรงยาวไปเลยนะครับ ข้างหลังนะครับ ตรงนี้นี่หน้าแปลงเนี่ยติดถนนหมดเลยนะครับ ติดถนน 6 เมตรเนี่ยยาวๆไปถึงตรงนู้นเลยนะครับ ผมวัดแล้วนะครับ ความยาวของหน้าแปลงเนี่ยอยู่ที่ 140 เมตรนะครับ เรียกว่ายาวสะใจเลยนะครับ แล้วก็จากหน้าแปลงเนี่ยขึ้นถนนลาดยางเนี่ยมีความยาวอยู่ที่ 150 เมตรนะครับ แล้วก็ ตรงบริเวณที่จอดรถแมคโครครับที่กำลังทำการวัดกันอยู่เนี่ยอันนี้เราวัดเสร็จแล้วนะครับก็คือมีบ่อน้ำ1ลูกนะครับขนาด100ตารางวา เมื่อเทียบกับที่ดินขนาด8ไร่2งาน14วาเนี่ยถือว่าบ่อลูกไม่ใหญ่เลยนะครับ ก็สามารถที่จะ supply น้ำให้กับที่ดินแปลงนี้ ได้นะครับ เห็นไหมครับนี่แปลงอ้อยนี่ยังเตี้ยกว่าเราเลยแล้วเราเนี่ยสูงกว่าถนน นะครับทางด้านหลังเนี่ยครับของที่ดินแปลงนี้ข้อดีนะครับก็คือมันจะเป็นวิวภูเขาสวยๆเลยครับ เนี่ยครับ เป็นเทือกเขาเลยประมาณสัก 3-4 ลูกนะครับจะเห็นเป็นทิวยาวเลยนะครับ แล้วก็อย่างที่ผมแจ้งครับตอนนี้เราทำการปรับที่ดินทั้งหมดนะครับให้เรียบไปทั้งหมดแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าที่ดินของเราเนี่ย สูงกว่าแปลงข้างเคียงขนาดไหนนะครับ เอาละครับแล้วตอนนี้นะครับผมพาทุกท่านนะครับมาชมบรรยากาศด้านท้ายแปลงของเรานะครับเห็นไหมครับว่าจะมีถนนยาวข้างในเลยมีเสาไฟฟ้าอยู่หน้าแปลงทุกแปลงเลยนะครับ ซ้ายมือนี่เป็นการปลูกอ้อยข้างหน้านี่ปลูกมันนะครับแล้วก็เป็นเทือกเขานะครับ นี่ครับ ลองชมครับดูฮะ ที่ดินของเราเนี่ย สูงกว่าข้างเคียงเนี่ยเกือบ2 ฟุตเลยครับเนี่ย และที่สำคัญก็คือเสมอกันทั้งแปลงเลยฮะ ดอนกว่าทั้งแปลงเลยนะครับ ท่านก็ลองคิดดูครับว่าถ้าต้องซื้อดินมาถมเนี่ยครับขนาด8ไร่2งานเนี่ยจะเป็นเงินกี่แสนบาทนะครับ เอาละครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับที่ดินแปลงนี้นะครับทางเราเสนอขายอยู่ที่ราคา 2,500,000 บาทนะครับ ราคานี้เป็นราคาพร้อมโอนทำทุกอย่างเลยนะครับอันนี้โฉนดคุดแดงนะครับ สามารถโอนได้ทันทีนะครับ ปรับแต่งเรียบร้อยหมดแล้ว นะครับ ก็ บรรยากาศ ผมคงไม่ต้องบอกนะครับบ้านคนล้อมเลยตรงนี้ก็บ้านคนนะครับข้างหน้านี่หมวดการทางแล้วก็ทางนี้ต้นไม้บังอยู่ก็จะเป็นบ้านคนอีกหลังหนึ่งนะครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับก็สามารถที่จะโทรนัดเข้ามาชมที่ดินแปลงนี้ได้ทุกวันนะครับ เอาละครับแล้วก็นี่เป็นการประชุมทีมงานนะครับก็ใครที่ไม่เคยเห็นการถมดินนะการขุดบ่อปรับที่เนี่ยก็คือตรงนี้เนี่ยจะได้เห็นเลยนะครับดูการทำที่ไม่ได้ใช้คนน้อยๆนะครับอันนี้มีรถบรรทุก3คันนะครับแมคโครคันหนึ่งแล้วก็เจ้าของงานคันหนึ่งเป็นโฟร์แมนนะครับแล้วก็ผมเป็นเจ้าของที่ดินก็มาคุมงานนะครับ ดูครับรถเยอะขนาดไหนครับ แล้วก็ นี่แมคโคร โทษทีแมคโครอยู่นี่รถบรรทุกแล้วก็รถไถก็เป็นความรู้นะครับรถไถนี่ชาวบ้านที่สุพรรณบุรีนิยมใช้ยี่ห้อฟอร์ดนะครับ ก็ ง่ายๆว่าเป็นขวัญใจเขาบอกว่ามันไม่ค่อยเสีย นะครับ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นบ่อ นะครับ บ่อก็ฝนเพิ่งตกนะครับ น้ำมันจะเพิ่มขึ้นมาจากที่ผมพามาดูเมื่อ2วันเนี่ยครับ อันนี้เรากำลังทำการยุบปากบ่อนะ จะให้เหลือแค่ความกว้างนะครับ บ่อน้ำเนี่ยจะอยู่ที่ 20 คูณ 22 เมตรเท่านั้นเอง ซึ่งจะไม่ถึง 1 งานแล้วนะครับ ก็เล็กๆลงมานะครับ เดี๋ยวแมคโครก็จะทำการแต่งปากบ่อนะครับ ตอนนี้เราไล่ดินไปก่อนแล้วนะครับ นี่ดูครับหมวดการทางนี้เขาสร้างบ้านสวยนะนี่ผมชอบเลย สมัยใหม่ดี แล้วก็ แมคโครก็เป็นโกเบลโก้นะครับ เป็นยี่ห้อโกเบลโก้ของญี่ปุ่น ก็อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะ ใช้บ่อยนะครับ เราจะมีแคทเตอร์พิล่ากับโกเบลโก้ที่เราใช้บริการอยู่นะครับ ส่วนอันนี้ผมพามาดูทางด้านท้ายแปลงนะครับ ท้ายแปลงเนี่ยก็ ขูดหน้าดินในส่วนที่เป็นดอนนะครับ ที่มันสูงผิดปกตินะครับ ให้มันเรียบเสมอกัน แล้วก็ตรงที่เป็นลุ่มเนี่ยทางผมเองก็ทำการถมเข้าไปนะครับ แปลงนี้ มันดอนเยอะนะครับแทบไม่ได้ซื้อดินมาเลยนะครับ ดินนี่น่าจะใช้แค่ประมาณ 30-40 คันเท่านั้นเองนะครับ ไม่ได้เยอะเลย ถ้าเป็นโครงการอื่นๆที่ใครรู้จักติดตามเพจเรานะครับ หรือติดตามช่องเราเนี่ย จะรู้เลยว่าโครงการหนึ่งเราถมกันทีเป็นร้อยๆคันนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็น อ้อยนะครับ โอเค ท้ายแปลงก็เรียบร้อยครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้รถไถก็จะมาเก็บนะงานหญ้าเนี่ยครับ ที่เป็นปุยๆเนี่ย เดี๋ยวจะเอาออกให้หมดเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะก็จะเป็นนี่ครับ เป็นหน้าดินอย่างนี้เลยนะครับ ดินตรงนี้เป็นดินที่ค่อนข้างสวยนะครับ ค่อนข้างร่วนเลยนะครับ ก็ต้องยอมรับว่ามีปนทรายบ้างนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกครับก็เป็นดินเกษตรนะครับ สามารถที่จะปลูกมะม่วงนะมะละกอ มันอ้อย ได้เลยครับ แล้วก็ข้างหลังได้วิวภูเขาอันนี้ที่ผมชอบนะ ที่ชอบมากๆคือวิวตรงเนี้ย คือดูในกล้องเนี่ยมันอาจจะดูเหมือนไกลๆลูกไม่ใหญ่แต่มายืนตรงเนี้ยครับ <laughs> มันเยี่ยมเลยแหละครับ อ๋อแล้วลืมบอกไปนะครับ การที่ซื้อที่ดินใกล้ภูเขาจนเกินไปก็ไม่ดีนะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยน้ำจากภูเขามาทำให้ท่วมที่ด้วย แต่แปลงนี้มันไม่ต้องห่วงไงเพราะว่า มันเล่นสูงกว่าคนอื่นเขาไปเยอะ น้ำต้องท่วมทุ่งนี่เลยมันถึงจะท่วมแปลงนี้ได้ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลยครับ แล้วก็เนี่ยครับ เห็นไหมฮะเสาไฟนะฮะเราเห็นรถวิ่งเห็นไหมนั่นฮะ3306 150 เมตร นะครับ เสาไฟนี่อยู่ข้างหน้าแล้ว ก็เรียกการไฟฟ้ามาพาดสายได้เลยนะครับ เพราะว่าถ้ายังไม่มีใครมาอยู่เขาปักไว้ให้เฉยนะครับ ประปาก็เดี๋ยวเดินมาให้นะครับ โอเค รีวิวหลังแปลงก็คงจะประมาณนี้ครับผม แล้วก็ยังไงฝากกดติดตามเพจไว้ด้วยนะครับ แล้วกดไลค์กดแชร์ให้กับช anel ของเราด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปด้วยวิวภูเขาสวยๆนะครับทางด้านหลังแปลงก่อน สวัสดีครับผม